คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบคาย แล้วก็ไม่ได้จะโจมตีอะไรช่องเขาด้วยนะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะครับ โอเค จุ๊บจุ๊บ ไอ้บอยไอ้บอย อะไร กูควร live stream เปล่า เดี๋ยวโดนคนอื่นตบอีก แล้วของมึงดิสัส ถุย เมื่อกี้นี้กูหยอกเล่นนะ ไม่โกรธกันนะ โอเค ก็ได้ กู live stream ดีกว่า เดี๋ยวมีคน donate มาเพิ่ม แม่งได้เงินวันละพันเลย โอเค กูตั้งชื่อ stream ว่ากด sub กูด้วยละกัน ไอ้ที่ให้กด sub เนี่ยให้กด sub ช่องบอส TheXesitz หรือเปล่า เปล่า ให้กด sub ช่อง Bighome Channel
ได้ มึงจำไว้ดิโฮม
โอเคมาเริ่มละ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่องบอส TheXesitz อีกกันอีกเช่นเคย ไอโฮมไอโฮมครับ นี่มันก็5 ทุ่มแล้ว มึงช่วยเบาเสียงหน่อยได้ไหม เดี๋ยวเพื่อพามบ้านระเบิดบ้านตายหาหมด เพราะฉะนั้นมึงต้องเงียบเสียง โอเคครับ ดีมาไอโฮมครับ แล้ววันกูหายไปไหนวะเนี่ย กูหวังว่า donate ครั้งแรกเนี่ยจะไม่มีใครด่ากูนะว่าวันนี้กูอารมณ์ดีซะด้วย เฮ้ย donate มาละ
อีลิงบาบูน
อีลิงบาบูนแม่มึงดิ ใครก็ได้ที่ลิงบาบูนฮะ กูถามหน่อยฮะ หน้ากูเหมือนลิงตรงไหนวะ ไอโฮมไอโฮมเออผมขอโทษครับ ทุกคนเล่นอะไรกันดีช่วยบอกผมหน่อยได้ไหม
อาหนอน
อย่าเหวอคำน้องอานงอาหนอนมันไม่อยู่บนโลกครับ มีแต่อาร์เซนอล มาอาร์เซนอลกัน ใครเข้าทันก็โชคดีไปแล้วกันนะโอเค
ตา
เฮ้ยน้องอย่าส่งอะไรแบบนี้มาได้ไหมพี่รำคาญ
ตา
พ่อมึงดิถ้าจะโดแบบนี้อย่า donate มาเถอะ
ตา
น้องอย่าปั่นได้ไหมพี่รำคาญ
ตา
พอกันที ไอคิมุจิมุซัน ถ้ามึงยังไม่หยุดปั่นกูใช้คำลาแดนปาดคอให้เราไอเวน เอาล่ะกูเข้ามาที่เรียบร้อยแล้วพวกมึงตามมาได้ เฮ้ยใครอะเปิดมาก็ฆ่ากันเลย ไอเชี่ยโปว่ะกูแบนแม่งดีกว่า ไอบอสไอบอสเฮ้ยนั่นเสียงใครวะ เสียงไม่สำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือหัวใจของเธอ คำคมบาดใจกันไกลบาดตีนนะมึงอะที่มันเก่งขนาดนี้ได้มึงต้องไปดูคลิปนี้ซะนะถึงจะเข้าใจ สรุปคือมันไม่ได้แฮกใช่เปล่า ใช่ แล้วนายจะแบนเขาไหม ไม่ โอเค ไม่นี่หมายถึงไม่ใช่แนวกู เอ้าไอ้โอเค กูแบนมันเรียบร้อยแล้วใครตามมาก็เชิญ กูหวังว่าไอ้เจ้านั่นคงไม่หัวร้อนนะ เฮ้ยไอ้นุมึงเอาแว่นกูมาทำไมอ่ะแว่นมึงออกจะเท่ออก แต่มันเป็นของกูไอ้เวมึงเอามาเดี๋ยวนี้ ตามฉันไหมทันสิ เฮ้ย เดี๋ยวมึงอ่ะใครเรียกกูไอ้1,000 บาทกูอยู่ไหนไอ้ Bighome เรื่องนั้นมันนานแล้วมึงยังจำได้อยู่เหรอ กูจะจำไว้ไม่เคยลืม 1,000 บาทกูอยู่ไหนพ่อแม่กูไม่ให้ ไม่ใช่เงินพ่อแม่มึงเงินมึง กูไม่ได้ขอพ่อแม่มึงเข้าใจผิดแล้ว ก็คือพ่อแม่กูไม่ให้ donate มึงเพราะมันเยอะเกินไป 1,000 บาทเนี่ยนะเยอะ 1,000 บาทกูกินได้เป็นเดือนเลยไอเวนถ้ามึงไม่โดมาภายใน 5 นาทีนะกูจะเตะมึงออกจากเซิร์ฟเข้าใจไหมไอ้ Bighome เฮ้ย เฮ้ย ไอ้
อยากเปย์เงิน
ขอบคุณมากครับน้อง1 ล้านบาท เฮ้ย กูไม่ทำเหี้ยอะไรแล้วกูปิด stream ดีกว่า กูเลี้ยงชีพตัวเองได้ละ1 ล้านบาท โชคดีทุกคน bye ละ 3 2 1 yes ลืมกูเฉย ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Bighome Channel วันนี้พวกเรากลับมาทำการ์ตูนแล้วคนดู บ้า วันเนี้ยคือผมอยากจะฉลองปีใหม่เฉยๆโดยการทำการ์ตูน ไอ้การ์ตูน Roblox อะกูไม่อยากทำแล้วเพราะว่ามันใช้เวลานานและสิ้นเปลืองทรัพยากรมาก เพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังว่าการ์ตูน Roblox เนี่ยมันจะมีอันต่อไปนะ เพราะกูเหนื่อยโคตรๆสวัสดีไปละ กด sub กูด้วย